แม่บ้า เห็น
ไอ้ที่เอ๊ะมันสิเห็นอิหยังล่ะสิ
ฮะ
มันก็บ่มืดบ่ลูก ที่แม่พาเขาไปนอนในบ้านนอนได้บ่
บ่ได้
<laughs> เป็นหยังลูก
ไม่ อันนี้บ่มาในบ้านอันที่บ่อันนี้มาเกินหน้า
เว้าดีดียามแม่ถามอย่าฮ้อง
อันนี้
ว่ามันเป็นความรู้สึกจั่งใดคือบ่อยากนอน
อันที่เคยนอนอยู่บ้านแล้วแม่มักหนี
<laughs> เทื่อเดียวนี่แหมแม่ที่บ้านเฮ็ดบุญเรือนน่ะแหมแบบบอกให้ปล่อยให้มันนอนอยู่พวกข้อยละ
แม่หน้าออกมาเฮ็ดแนวกิน
เออ มากับแม่ว่าก่อนให้น้องนอนบอกอ้ายปั๊บว่าให้เบิ่งท่า
ที่นอนมึงนั้นไม่เห็นจะสบายอันนี้สบาย
เออ มันแข็งที่นอนก็แข็งนำไอ้ว่าก็อั่นเอามาอั่นผ้าปูกับผ้าห่ม
อันนี้มันมักไม่นอนมัน
แฮ่งมันแฮ่งคุมข้อยมามื้อนั้นแม่สิบ่อยากนอนปะขอร้องล่ะกลับบ้านเราเถาะอยู่หั้นล่ะ ข้อยละรอมันว่าซั้นบัดบักแมนยูก็บ่เข้าไปนอนนำแม่มาร้องก๊ากก๊ากอยู่ทางนอกมาเอิ้นแม่มันอั่นมาเอามันจนไห้ตีกันบัดอยู่ในห้องจั่งแล้ว อาทิตย์ก็เลยบ่อยากเข้าไปนอนในบ้านเลย โอเคเราก็นอนเรือนเรา
แต่ว่าสว่างดีแล้วนี่มันเย็นดีแต่ว่าหนาหนาหนาน้อยหนาหนา
ไอ้กับมึง อ่ะ